คือเก่า ขับรถชมวิวพี่น้อง ขับรถกินลมชมวิว ก็ดี จอดงามหม้องนี้ก็เคยมาแล้วล่ะพี่น้องสวิตเซอร์แลนด์เนาะ งามคือเก่า ชาวไร่ชาวนาสวิตเซอร์แลนด์ ว่างก็ขับ กินรถ เอ้ย กินรถว่าซั้นกินลมชมวิว ไปนั่งแต่ร้านอาหารมันเบื่อ ก็เลยขับ ขับรถกินลมชมวิว พู้นอันนั้นก็บ้านคนพี่น้อง ทางนี้ก็บ้านคนคือกัน ทางเป็นบ้านคนเป็นหมู่บ้านไปเรื่อยเรื่อย หมู่บ้านว่า โอเบเล่ มือเกินว่าซั้นว่า <laughs> ชื่อหมู่บ้านก็ชื่อว่าโอเบเล่มือเกินว่าซั้น โอ๊ย ข้อยละ ละอยากหัวชื่อบ้านเนาะ เอาภาพเอาวิวงามงามมาฝากคือเก่าล่ะพี่น้อง หนาว บ่ได้นุ่งเสื้อแขนยาวมา เอาอยู่ในรถ ข้อยว่ามันสิบ่หนาว ข้อยว่ามันสิบ่หนาวข้อยก็เลยอันนี้ เอาวิวเอาภาพงามงามมาฝาก สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาเด้อมาเด้อมาเที่ยวนำกัน ขับรถเลาะว่าง อันตัดคลิปบ่ทันก็ต้องถ่ายไลฟ์สดเอา ขึ้นละลงขึ้นละลง <laughs> ปานกันกันขึ้นกกไม้อะโลด โดดขึ้นโดดลง เอาวิวมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ นี่ทางเห็นเมืองเป็นตึกหลายหลายอยู่นั่นเมืองทูนพี่น้อง เมืองที่สาวกาฬสินธุ์อยู่นั่นล่ะ มันก็คือเมืองทูน เมืองทูน เมืองทูน อันนี้ก็พวกชาวนาเขาเจ้าพี่น้อง พวกชาวไร่ชาวนา มอเตอร์ไซค์มาคือมานั่นแท้ หนาว งามพี่น้อง พอได้มานั่นล่ะก็ โอ้ย ลมวีวีหนาวอยู่ พอได้มาแล้วก็ปลอดโปร่งสมอง ปลอดโปร่งสมองหนาวลมวีวี โอ้ยข้อยหนาว เสื้ออยู่ในรถบ่ได้เอาเสื้อมา โอ้ <laughs> ขนคิงลุกยาบยาบ <laughs> มื้อวานก็ไปเล่นอีกเขาหนึ่ง มื้อวานก็ไปถ่ายอีกเขาหนึ่ง มื้อนี้ก็ถ่ายอีกเขาหนึ่ง <laughs> มื้อนี้ก็มาถ่ายอีกเขาหนึ่งเนาะ พาพี่น้องมาหาเลาะเล่นนำทุ่งนำท่า นี่ล่ะทุ่งท่าบ้านเขาเจ้า ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเขาเจ้าก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง พวกชาวไร่ชาวนา แต่ว่ามันก็ไปง่ายมาง่ายเขาเจ้ามีรถซุผู้ซุคนถึงว่าสิอยู่ชาวไร่ชาวนาก็ได้ อยู่สูงปานใดก็มีรถเขาเจ้าไปฮอดจอดถึง รถรามันก็เลย มันเลยเป็นการสะดวกสบาย ขึ้นอยู่สูงสูงก็ได้วิวงามคันผู้มักธรรมชาติ เข้าไปในเมืองก็คราวเดียวมันบ่ไกลพี่น้อง เบิ่งเอาโลด มีรถมีราซุคันซุคนแล้วก็มี อั่น รถเมล์พร้อม ป้ายรถเมล์นั่น นั่นป้ายรถเมล์ รถเมล์ก็แล่นครึ่งชั่วโมงเที่ยหนึ่ง ครึ่งชั่วโมงเขาเจ้าสิมาเที่ยหนึ่งเนาะ เอาไปแล้วเดะหนาว ไปแล้วบ๊ายบาย ไลฟ์สดเฮ็ดคลิป <laughs> เออ